ตาดำดำมาลำเตือน เอฟซี
หนูเดี๋ยวไฟกับช็อต ผู้ได้บอกเสียบหูฟังพร้อมกับสายชาร์จ
เพราะว่าโต๊ะต้องไปว่า
เอาความฝันมาตกอยู่หลัง เหมือนฟ้าบันดาล มองรถมาส่ง ได้พบกับเขา
เป้ให้รางวัลมาเลย
เห็นใจต้องยืนยงขอคน รับรอง
เอาเสียงออกมาดิ
หาปัญหา แล้ว ลองไหนบ้าง ต่อไปขอให้อยู่พอ เก่งคือรัง รังสาม ลำว่าลำเรื่องนี้ เขา เอา กราบลงกราบลงป่านา พอหัน ตกอยู่หลัง บันดาลมาฝันเมาดอก ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผัวหน้าเฮา ให้ใจ ต้องยืนงงของ รักเขาวง
มึงอะมา ขอโทษบ้างออก
อยู่งามงามมือคนน้ำตา เป็นอาสองแม่น้ำ
กูใจเลยพี่
เอาลงไปเลยบ่ลุกเรือของ ทำสัญญาบ่มีความ
เงินน้ำ
บ่วิ่งหาแต่
เอาแต่น้ำ
ตะวันแดงโหราเป็นไม้ ผ้าแต้มสดใส มองใจงามตา ได้ไหม
อุ้ยเมื่อยละแม่
ใส่สโมทอกฟังเพลงแดนเต้นอยู่ผู้เดียว เออ ม่วนคักพุ่น พุ่นม่วนผู้เดียว เฮ็ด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  ม่วนอยู่ผู้เดียว ใส่สายน้ำเกลือแล้วก็ม่วนผู้เดียว เต้นอยู่แงกแงกแงกอยู่ผู้เดียว ผู้อื่นบ่ฮู้เรื่องนำ พุ่น สายแดนสายโยก พุ่นอะ ม่วนแฮง <laughs> วันนี้มีโชว์ตัวเดียวนะคะ โชว์ตัวเดียว <laughs> แดดฮ้อน อากาศมันฮ้อนค่ะ คนก็เลยเปลี่ยน <laughs> อากาศมันร้อน คนก็เลยเปลี่ยน โอ้เนาะ พุ้นอะพุ้นอะความฮ้อนเฮ็ดให้คนเปลี่ยนไป ฮึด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 เฮ้ย โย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 เฮ้ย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 พุ้นอะพุ้นอะ ม่วนแฮง เกงก็สิหลุดเอว สนุกปิ๊บไปเลย จักว่าเพลงอิหยังเต้นอยู่ผู้เดียวมีผู้ใดได้ยินนำ แดดร้อนอากาศเปลี่ยน คนก็เลยสิป่วงๆแหน่ เต้นอยู่ผู้เดียวเนาะ โอ้ย ม่วนอยู่ผู้เดียวค่ะ เพราะว่าฟังผู้เดียว โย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  เพลงแรปด้วยนี่ โอ้โหเสียงสันไทยดีเนี่ย แดดฮ้อนแห้งหลาย ดูฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็เล่นอย่างสบายเลยอาบน้ำแล้วนะคะ พุ่น เอ้ยเนาะ ไอ้โช นอนสบายใจเลย ปีบอกเย็นดีเย็นดี อาบน้ำมื้อละ4 รอบก็บ่ค่ำพี่น้องเอ้ย แดดร้อนแห้งกะโพด พุ่น ดินบนหลังนั่นบ่แม่นสิเป็นรถเข็นหนึ่งพุ่นติ จังแม่น เล่นคักเล่นแน่นี่ อากาศร้อนเป็นเหตุ ทำให้คนเป็นบ้าได้ ปุ่นปุ่นปุ่นเต้นยั่วเขาไปเต้นยั่วเขา ทางนี้ก็ม่วนนะคะ เอาหัวกายหมอนแล้วนี่ หัวอีโจโยโย เย็นดีป่ะปีเอ้ย เย็นไหมลูกเย็นไหม เอาเกียกไว้คักๆ อ่ะมันเย็นเย็นเย็นพี่ปีว่า อากาศมันร้อน ร้อนอบอ้าวไปเลย ไม่รู้ว่าตอนเย็นจะมีลมมีฝนหรือเปล่าไหมนะคะ นี่บรรยากาศ ครึ้มๆนะคะ ครึ้มครึ้มครึ้มฝนหรือครึ้มลมไม่รู้นะ พายุลมหรือพายุฝนก็ไม่แน่นอนนะคะนี่ อากาศแบบเอาๆค่ะจะได้บุ ลมเหมือนลมจะเป็นฝนนี่ไหม เหมือนลมฝนเลยนะคะ ครึ้มมากเลย บรรยากาศ โย โย แอะแอะแอะนี่มีการเตะของเจ้าของอีก แอะแอะ เตะอึเจ้าของพี่น้องเจ้าแม่นบ่ฮู้ขี้เดียด เอ้ยเนาะ อึเจ้าของกะเตะ งั้นเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบายจ้า